ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน
ครับสวัสดีครับ นี่พบกับช่อง พี เอ็ม Channel ครับ นี่เราอยู่ที่ ไดโนเสาร์ครับ เราอยู่ที่อุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภูครับ วันนี้เราจะ พาเข้าไปดู พิพิธภัณฑ์นะครับ ครับไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับตัวกินพืชครับ มัน มันขยับได้นะครับดูครับ ดูนะครับ อันนี้ตัวที่มันเป็นนกนะครับ นี่ครับ มันขยับได้ครับ เทอราโนดอนครับ นกนะครับ หรือนกครับเขาเขาบอก นี่นี่ครับ ทีเล็กครับ มันคือทีเล็กนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ครับ นู่นครับ ลูกไหมครับ นี่ครับทีเล็กครับ ทีเล็กตัวใหญ่นะครับ นี่ครับไข่ทีเล็กครับ เมื่อกี้มันขยับอยู่นะครับ ตอนนี้มันไม่ขยับแล้วครับ เด โอ้โห ตกใจหมดแล้วครับ นี่ครับเราพาไปดูตัวอื่นครับ นี่ครับ ตัวเล็กครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวใหญ่นะครับ นี่ครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับตัวใหญ่ครับ สไปโนซอรัส นี่ครับไดโนเสาร์นะครับ พาไปดูตัวใหม่นะครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ๆครับ นี่นะครับ เป็น ตัวที่กินพืชนะครับ ตัวใหญ่ครับ ไม่รู้ว่ามันขยับได้เปล่าครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงเซ็นเซอร์มันครับ นี่ครับมันขยับแล้วครับ ครับ เห็นเปล่าครับ เออ เออเซ็นเซอร์แล้วครับ มันขยับแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผมพาดูอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ มันขยับตาแล้วครับ นะครับ ไดโนเสาร์นะครับ ตัวกินพืชนะครับ
เจ๊มามาเจ๊ นี่คือรอของที่เกิดซ้ายซ้ายเกิดซ้ายอยู่
นี่นะครับ ครับเดี๋ยว นี่ครับอีกตัวนึงครับ ครับตัวเล็กครับ ครับไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับ นี่ครับชื่อไหมครับ
ไม่รู้ว่า
เห็นไหมเอาไปดูตัวใหญ่อีกตัวนะครับ มันตัวใหญ่จริงๆนะครับ นี่ครับเจ้าของเสือครับ ของเสือครับผมพาดูเจ้าของเสือก่อนครับครับ หน้าตามันน่ารักเลยครับ ดูครับ นี่นะครับเราพาไปดูตัวใหญ่ครับมันอยู่ในห้องครับ ไดโนเสาร์ใหญ่นะครับ นี่ครับเราเราพาไปดูตัวใหญ่ครับมันอยู่ในห้องนะครับ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ครับ ดูนะครับ เราต้องไป นี่ครับ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ครับ นี่นะครับตัวใหญ่ครับ มันยืนหลับครับ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ครับ ดูครับ แต่มันไม่ขยับเลยนะครับ ไม่รู้มันเป็นไรครับ นี่ครับเจ้าตัวใหญ่ครับ นี่ครับ มันขยับแล้วครับ นี่ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง พี เอ็ม Channel ด้วยครับ เพื่อเราได้ถึง หนึ่งพัน subscribe ครับ